สวัสดีครับ อยู่กับ Toon InnoSenTz นะฮะ วันนี้ จะมารีวิวเจ้า เอ็น เอส อาร์ นะครับ เอ็น เอส อาร์ จริงๆ หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ เจ้าตัวนี้คือ Yamaha TZM 150 นะครับ ตัวนี้ลูกค้านำมาปรับสภาพเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะฮะ โดนชนท้ายมา ตูดบาน เอ้ย ไม่ใช่ โดน เออ โอเค ถือว่าแฟริ่งช่วงท้ายพังแล้วกัน เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไร อ่ะ ตัวนี้จากที่แรกเขาเป็นไฟหน้าแบบเสี้ยวพระจันทร์ เราก็จับมาแป้งใส่ไฟหน้าของ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ตัวตาเยียว เนี่ย จะดูหน้าตาหวานแหววขึ้นมาเลย ถ้าไฟเลี้ยวเป็นสีแดงนะแบบ อื้อหือ แบบคิมิโนโตะ <laughs> อ๋อ มันก็อยู่ประมาณนี้ ให้ดูหลายๆมุม เผื่อใครสนใจ จะแปลง เพราะตอนนี้ผมมีหน้ากาก TZM เหลือในร้านอีกประมาณสามชุดนะครับ อ่า ตัวสีจะเป็นสี ทู เค นะครับ เฉดสีลูกค้าเลือกก็คือเทาแลมบวย เอ้ย เทาแลมโบ มากับสีโครงสีดำแวว หรือทุกอย่างออกเป็นชิ้นๆทั้งหมด จัดการทำสีทั้งคัน มา เออ นี่คือ แผงคอนะ ส่วนรายละเอียดของชุดคอกพิท มาฟังเสียงกัน นำภูมิใจนำเสนอ tzr คันนี้ก็ เครื่องผมไม่รู้ว่าเดิมๆหรือเปล่านะครับ ข้างใน เรื่ององศาพอร์ตอะไรนี่ผมไม่รู้ แต่ดูจากภายนอก เท่าที่ตาเห็น คาบูหัวใจ สามสิบแปด มิล ลีด วีฟอร์ เร่งติดมือมากเลย โอ้ย ผมว่า เอ๊ะ ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ย ของแท้ของเทียมเนี่ย อืม ปรับลงไปได้อีก เออ ฟังเสียง เดินเบาอาจจะดูนิ่งๆนะ อ่ะ พอครับพอ โอ้โห แบบปิดติดมือมากฮะ ยอมรับ คนจูนเลย แหม <laughs> อ่า ไฟท้ายก็เบิกใหม่ให้นะฮะ แหม พามาดูรายละเอียดกัน แต่เสียดายฮะ เสียดายอย่างหนึ่ง อยากให้เปลี่ยนยางทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไหนๆรถก็ดูใหม่แล้ว ไอ้ ไอ้ที่หายไปเนี่ยฮะ คือ สั่งลงกลึงอยู่ ให้เขาไปกลึงให้ใหม่ เออ เอาให้จิกลายให้มันคมกว่าเดิม เพราะว่าด้านนี้ก็ มีตำหนิเหมือนกัน เออ เราก็ต้องไปแก้กันหน่อย มีแค่ตำหนินะฮะ ไม่ได้หัก <laughs> เออ อ่ะ โดยรวม ประมาณนี้ นี่คือ ยังไม่เสร็จที ถ้าคุณลูกค้าดูอยู่ ก็ โอ้ เห็นว่าลูกค้าจะพาไปอะไรนะ คาดแถบสติกเกอร์เอง คาดแถบ ภาษาเด็กภูเก็ตไม่ก็ไม่รู้นะ ถ้าคาดแถบคือการไปติดสติกเกอร์ สติกเกอร์ทั้งคันเนี้ย ภูเก็ตเขาเรียกลาก ลากแถบ ใครทันยุคลากแถบลุงเปิ้ลภูเก็ตก็เม้นเม้นมาหน่อยนะฮะ ตอนนี้แกหัวล้านมาแล้ว โอเค ไปนินทาคนอื่นพอแล้ว ไปดีกว่า ส่วนแดดสองคันข้างหลังผมก็เพิ่งทำคลิปไปนะครับ สามารถดูรายละเอียดหน้าช่องได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ